ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มหัวใจในหน้าโพสต์ TikTok ของเราเนาะใครที่โพสไปแล้วนะครับยอดใจน้อยๆนะครับหรือไม่มียอดถูกใจยอดไลค์เลยก็สามารถดูคลิปนี้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ลิงก์ไว้ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านกับเพื่อนกันได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลือกใช้ตรงนี้กันได้เลยนะครับก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกันแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของเพิ่มหัวใจราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วก็บริการตรงนี้นะครับเริ่มมาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเพื่อนๆถูกใจบริการไหนก็สามารถเลือกบริการนั้นกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะขอเลือกเป็นบริการตัวแรกก็แล้วกันนะครับอ่ะลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปวางใส่ในเว็บไซต์ได้เลยอ่าจำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถมาดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักสองร้อยก็แล้วกันเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายลำที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวนสองร้อยไลค์นะครับก็ตกอยู่แค่บาทเดียวเนาะก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับเราคลิกที่นี่เนาะเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยนะครับ เราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่แนบด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเนาะให้เราไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีอยู่สามช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ True Money Wallet นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเนาะก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่าสี่ร้อยกว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนว่างๆก็สามารถเข้ารับชมกันได้เลยเนาะอ่ะต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยนะครับเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยเนาะส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามากันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมเนาะกดเข้ามากันจะกดสั่งซื้อกันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินนะครับสอบถามปัญหาแอดมินเนาะก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืมเนาะแอดไลน์ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ หรือไม่ก็ไปดูตั๋วช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็เหมือนกันเนาะอ่ะก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาเลขออเดอร์ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่กรอบสีน้ำความนี้กันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือต่างๆนะครับหรืออยากจะแนบสลิปกับแอดมินเนาะก็ให้เรากด attach ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาหลังจากนั้นนะครับให้เรากดส่งตั๋วด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะอ่าเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูยอดหัวใจของเราดีกว่านะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนที่เรียบร้อยแล้วหรือยัง ตอนนี้ของอ่ายอดหัวใจของเราก็มีอยู่แค่ร้อยกว่าคนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับอ่ะหลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจากเดิมก็มีอยู่แค่อ่าไม่กี่คนเองนะครับตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นสามร้อยเจ็ดสิบกว่าคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมยอดให้เยอะมากเลยนะครับก็เป็นที่คุ้มค่าสุดไปเลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นนะครับเราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยเนาะ ถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ